สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอน วิธีการกระชากบอลและ เตะบอลยาวและ กระชากบอลหลบนะครับ เทคนิคนี้จะใช้สำหรับไว้กระชากบอลหนีคู่ต่อสู้ครับ แต่เราก็ต้องเสี่ยงวัดใจเลยนะครับ เพราะ มันดักบอลง่ายมาก นะครับ ผมจะสอนวิธีการกระชากบอลนะครับ ให้กดปุ่มให้เรากดด้านซ้ายเคลื่อนที่ก่อนนะครับ แล้วกดปุ่มแดชค้างครับ แล้วก็กดปุ่ม ด้านซ้ายเคลื่อนที่กระชากครับ แบบปัดปัดปัดมันกระชากบอลข้างหน้าครับ เห็นไหมครับ ก็มันจะมีลูกศรสีเขียวขึ้นครับ มันจะทำให้นักเตะเรากระชากบอลได้ไกลขึ้นและเพิ่มความเร็วในการ หนีคู่ต่อสู้ได้ไวมากครับ ดูครับ หรือจะเพิ่มความเร็วในการยิงครับเราก็ ใช้ในการแตะเพิ่มความเร็วในการยิงได้ครับลูกนี้ เราลองดูตัวอื่นมาครับ บางตัวมันก็ไม่เร็วนะครับ เพราะมันไม่มีแบบนักเตะมันเป็นนักเตะที่ช้าครับ ครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ วันนี้ผมยิงบอทไม่ค่อยเข้าเลยครับ <laughs> ผมคิดว่าเทคนิคนี้จะทำได้ทุกตัวนะครับเราลองส่งให้ประตูครับ แล้วให้ประตูลองทำ เนี่ยประตูก็ทำได้ครับ แล้วก็วิธีการ กระชากหลบคู่ต่อสู้คือแบบเราไปปุ๊บเจอคู่ต่อสู้แล้วก็หันปุ่มทิศทางไปทางที่จะหลบคู่ต่อสู้ครับ มันจะทำให้กระชากบอลหนีคู่ต่อสู้ครับ สมมติเราเลี้ยงมาใช่ไหมครับคู่ต่อสู้ข้างหน้าเราก็จะปัดออกซ้ายครับแล้วก็ปุ๊บไปครับบอลออกครับบอลออก เดี๋ยวเราลองให้โดทำ โดเราอยู่ไหนนะโดเราอยู่นี่ โดเราไม่ค่อยได้ออกคลิปเลยครับช่วงนี้ ฟอร์มตก ครับโดครับปึ๊บหักหลบปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ หักซ้ายเอ้ยหักขวาหักซ้าย นะครับ เราจะใช้เพิ่มความเร็วในการยิงครับ เห็นไหมครับ แนะนำให้ใช้กับตัวที่มีความเร็วนะครับมันจะทำให้แบบกระชากบอลได้เร็วมากครับ เดี๋ยวลองกันดูครับ ปึ๊บ ไม่ติด ใช้ได้ดีครับ เทคนิคการกระชากบอล แบบกระชากเข้าตัดกลางเข้าไปยิงครับ ส่วนมันจะแบบมันจะได้ประตูง่ายมากครับ มันไม่รู้มันเป็นบั๊กหรือเป็นที่อะไรครับ แบบมัน ถ้าตัดเข้าไปแล้วยิงประตูมันเซฟไม่ค่อยได้ครับ อ้าว ครับ ปึ๊บ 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 กระชาก กระชาก นะครับ กระชาก ปึ๊บ แล้วก็ยิง โอ้โห ประตูเซฟได้เฉยครับทุกคน <laughs> ปึ๊บ นี่ครับ ฝึกไปเรื่อยๆครับ เราต้องแบบใช้ เดี๋ยวเราลองไปใช้ใน ตอนที่มีบอทครับ ตอนที่มีผู้เล่นนะครับ เดี๋ยวเราลองส่งให้โดครับ โดน่าจะทำได้ดีครับ เนี่ยครับ ครับ เนี่ยมันเสี่ยงครับ เพราะมัน คู่ต่อสู้จะดักบอลง่ายครับ เราต้องดูจังหวะด้วยครับ บอทก็เลี้ยงเดียวแล้วครับ ไม่ให้ผมเลยครับบอทนะ บอทใจเย็น พ่อบอท พ่อหนุ่มบอท โอ้โห ผมจะเจอบอทยิงกันนี่ ใจเย็น โอ้โห เนี่ยสอนผมอีกครับคลิปนี้ เออ รู้แล้ว เดี๋ยวเราส่งให้โกนาโดครับ หักหลบปุ๊บ ทำไม่ค่อยติด ให้กดปุ่มแดชค้างไว้ครับ มันก็จะ โอ้ย ผมทำไม่ติด <laughs> โอ้ ปุ่มทัช ผมทัชไม่ค่อยติดอ่ะ ยันบอลมาก่อนทุกคน โอ้ มัวตัวไปหมดแล้วครับทุกคน ใจเย็นสิ ไปครับ นั่นแหละ ลองกอง เอ้ย ลองเกตาครับ ปึ๊บ ปึ๊บ เนี่ยครับ มันจะกระชากบอลไปหาที่ว่า เราต้องใช้เทคนิคแบบกระชากบอลไปหาที่ว่า นะครับ มันจะติดง่ายครับ มันค่อนข้างที่จะดักง่ายนะครับทุกคน เนี่ย โอ้โห อันนี้ก็ไม่ให้ผมได้โชว์เลย ใจเย็นสิ กดปุ่มแดงค้างไว้ครับ ปึ๊บ แล้วก็กดปุ่มปัดลูกศร กระชาก ค่อนข้างที่จะทำยากนะครับ เพราะว่า มันดักทางง่าย ทำไมบอทมันโหดจังเลยครับ โอ้โห ผมโดนบอทยิงครับทุกคน เราจะลองให้โดนะครับ โดเราอยู่ไหน โดน่าจะทำได้ เห็นไหมครับ โอ้โห เห็นไหมครับ มันดักง่ายครับ ยิ่งแบบเราเจอทีมแบบฟิวเจอร์เต็มทีมนี้แบบ มันโหดมากเลยครับ ผม ไม่แนะนำให้ใช้ครับ แต่ว่า แบบว่าถ้าเป็นแบบบอลสวนแบบอย่างเงี้ยแบบมันจะไวมากครับ แบบ คู่ต่อสู้จะตามไม่ทันเลยครับ ถ้าเป็นบอลสวนแบบเราเขาโดดเราโดมาเราแบบเราบล็อกได้ พอเราสวนปุ๊บมันแบบ ไปครับ นะครับ มันจะกินพื้นที่ได้ไวมากครับแป๊บเดียวครึ่งสนาม นะครับ ชักบอลไปหาที่ว่าง แบบไปครับ ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ